ปัญหาในการกินอาหารที่มีกลิ่นแรง จำพวกสตอ กระเทียม และกะปิ ตอนกินก็อร่อย แต่เมื่อกินแล้วก็มีกลิ่นติดปาก ติดตัว แปรงฟันหรือบ้วนปากเท่าไหร่ก็ยังไม่หาย สาเหตุการเกิดกลิ่นของกระเทียม เมื่อกระเทียมถูกตัดหรือถูกเคี้ยว เอนไซม์ในกระเทียมจะเปลี่ยนเป็นสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารประกอบกำมะถันหรือสารซัลเฟอร์ ซึ่งทำให้มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ติดปากและลมหายใจ ซึ่งกลิ่นนี้จะอยู่นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วันเลยค่ะ ซึ่งประโยชน์ของกระเทียมนั้นคืออะลิซินจะเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในการต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยในการลดความดันโลหิตของเรา และลดไขมันในเลือดได้ค่ะ ข้อแนะนำในการลดกลิ่นกระเทียม อันดับแรกเลยคือการดื่มนม โดยเฉพาะนมที่มีไขมันจะสามารถลดกลิ่นได้ดีกว่านมพร่องมันเนย หรือนมขาดมันเนย เนื่องจากในนมมีองค์ประกอบของน้ำแล้วก็ไขมัน ซึ่งตัวนี้จะช่วยละลายสารประกอบซัลเฟอร์ที่ละลายทั้งในน้ำและก็ละลายทั้งไขมันได้ ทำให้ลดการระเหยของกลิ่นกระเทียมออกมาได้ค่ะสำหรับตัวช่วยตัวที่สองสำหรับลดกลิ่นกระเทียมก็คือน้ำผลไม้หรือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว อย่างเช่นน้ำมะนาวหรือน้ำส้ม เพราะในน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะมีความเป็นกรด ซึ่งความเป็นกรดจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่เปลี่ยนสารในกระเทียมให้มีกลิ่นออกมาได้ค่ะ สตอเป็นพืชตระกูลถั่วฝัก ซึ่งประโยชน์ของสตอก็จะมีสารพฤกษเคมีที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลได้ ซึ่งสาเหตุของการเกิดกลิ่นของสตอ ก็เนื่องจากมีองค์ประกอบของสารประกอบซัลเฟอร์ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีกลิ่นออกมาทั้งกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจ และเมื่อเรารับประทานเข้าไป ร่างกายจะมีการขับออกทั้งปัสสาวะ ทำให้กลิ่นปัสสาวะของเราก็จะมีกลิ่นของสตอด้วยค่ะ เราสามารถใช้อาหารด้วยกันในการลดกลิ่นสตอได้ คือการรับประทานมะเขือเปราะ ซึ่งในตัวของมะเขือเปราะก็จะมีสารพฤกษเคมี แล้วก็เอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดส ซึ่งสององค์ประกอบนี้จะช่วยในการทำปฏิกิริยากับสารประกอบซัลเฟอร์ ทำให้ลดกลิ่นของสตอได้ค่ะ สาเหตุการเกิดกลิ่นของหอมหัวใหญ่ เนื่องจากหอมหัวใหญ่เป็นพืชกลุ่มเดียวกับกระเทียม ก็จะมีสารประกอบซัลเฟอร์หรืออะลิซินที่ทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัวได้ค่ะ ซึ่งหอมหัวใหญ่จะมีองค์ประกอบของอาหารสำหรับจุลินทรีย์สุขภาพ หรือเรียกว่าพรีไบโอติก ซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการช่วยในการทำงานของระบบทางเดินอาหารให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยฟื้นฟู แล้วก็รักษาในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ด้วย ข้อแนะนำในการลดกลิ่นของหอมหัวใหญ่ ถ้าเรารับประทานในรูปแบบของสลัด เราสามารถรับประทานร่วมกับผักกาดหอมดิบ ซึ่งผักกาดหอมดิบจะมีสารพฤกษเคมี และเอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสที่จะทำปฏิกิริยากับสารประกอบซัลเฟอร์ทำให้ลดการเกิดกลิ่นของหอมหัวใหญ่ได้ค่ะ สาเหตุการเกิดกลิ่นของทุเรียน เนื่องจากทุเรียนมีสารประกอบซัลเฟอร์ที่ระเหยได้ง่าย ก็ทำให้มีกลิ่นติดปากและลมหายใจเมื่อรับประทานไป ซึ่งการรับประทานในปริมาณมากก็มีโอกาสเสี่ยงทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่นโรคเบาหวานและโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อแนะนำในการลดกลิ่นของทุเรียนก็ผลไม้ด้วยกันเลยค่ะ ก็คือตัวแอปเปิลเนื่องจากแอปเปิลจะมีในตัวของสารพฤกษเคมี แล้วก็เอนไซม์โพลีฟีนอลออกซิเดสในการที่จะทำปฏิกิริยากับตัวซัลเฟอร์ทำให้ลดการเกิดกลิ่นของทุเรียนได้ค่ะ อาหารกลิ่นแรงชนิดสุดท้ายได้แก่กะปิและก็ปลาร้าค่ะ อาหารทั้งสองอย่างนี้จะเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการถนอมอาหารโดยกระบวนการหมักทำให้มีกลิ่นเกิดขึ้นมาเมื่อรับประทานเข้าไป นอกจากตัวของกลิ่นแล้วก็จะมีในตัวของโซเดียม ซึ่งการรับประทานโซเดียมในปริมาณเยอะก็ทำให้ไตและหัวใจเราทำงานหนักมากขึ้นค่ะ ข้อแนะนำในการลดกลิ่นกะปิและปลาร้าคือการใช้เปลือกของผลไม้ตระกูลส้มและมะนาว เนื่องจากเปลือกของส้มและมะนาวจะมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งก็สามารถช่วยลดกลิ่นได้ โดยวิธีการใช้ก็คือให้ฝานมะนาวหรือส้มเป็นชิ้นบางๆติดเปลือก และให้นำมาเคี้ยวหลังรับประทานกะปิหรือปลาร้าค่ะ หรือถ้าเราจะดับกลิ่นกะปิหรือปลาร้าที่ติดบริเวณมือของเรา เราสามารถใช้เปลือกของมะนาวหรือเปลือกส้มถูบริเวณมือของเรา และล้างด้วยน้ำสะอาดก็สามารถดับกลิ่นได้ละค่ะ